สำหรับ 1-To-All นะครับ แล้วก็พนักงานทุกคนแล้วก็ผมเอง ก็ขอขอบคุณนะฮะ พนักงานของเราทุกคนนะครับที่ได้ทำงานร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วย 1-To-All กับปีที่ผ่านมานะครับ ทุกคนก็มีความตั้งใจที่จะทำงานให้ดีที่สุดแล้ววันนี้ผมก็เห็นความแตกต่างระหว่าง 1-To-All เมื่อก่อนหน้านี้กับปีที่ผ่านมานะครับสำหรับผมเองก็ต้องขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งกับสิ่งที่พนักงานทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ทำให้กับทางเรานะครับครับเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2561 นี้นะครับ ทางผมเองวัศวัฒน์นนโสภานะครับ เป็น President ของบริษัท 1-To-All เนี่ยก็ขออวยพรนะครับให้พนักงานทุกท่านมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรง เดินทางกลับบ้านภูมิลำเนาก็ ปลอดภัยนะครับ และกลับมาปีหน้านะครับ เรามาร่วมมือกันใหม่นะครับ ในการที่จะสร้างความฝันของเราให้เป็นไปตามความจริงนะครับ ก็คือเป็น 1-To-All ที่เปลี่ยนใหม่ไปจากปีที่ผ่านมา
สวัสดีค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ และก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องชาว1-To-All ทุกท่าน ในสุภวรดิถีขึ้นปีใหม่ นี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่านพร้อมครอบครัวประสบแต่ความสุข ด้วยจตุรพิธพรชัย สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ
สวัสดีปีใหม่ชาว1-To-All ทุกคน ปีที่ผ่านมาก็เป็นปีที่ มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรในเรื่องของการเอาระบบไอทีมาใช้ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆคน นะ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกคนเหมือน เช่นเดิม ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ สมปรารถนาทุกๆอย่างในปีใหม่ปีนี้
ครับ สวัสดีครับ ก็เนื่องด้วยในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะครับ ปีพ.ศ. 2561 นะครับ ก็ในนามของผู้บริหารก็คงขอบคุณพนักงานทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจในการทำงานที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของการทำงานของปีที่ผ่านมาแล้วก็อะไรที่ผิดพลาดไปก็ขอให้แก้ไขนะครับ อะไรที่ดีแล้วเนี่ยก็ทำให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ ก็ในเรื่องของตัววันปีใหม่เองเนี่ยก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกับครอบครัวนะครับ เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าอยู่กรุงเทพเอง ก็ขอให้มีความสุขกับวันปีใหม่ และยังไงปีหน้าเนี่ยเชื่อว่าเราคงมาร่วมแรงร่วมใจในการทำงานกันให้ดีกว่าเดิมนะครับ ขอบคุณครับ